สวัสดีค่ะ รวมรถมือ2 jk ยินดีต้อนรับทุกท่านกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ
รถเก๋งมือสอง5 ประตูนะคะ สวยดูดีมีเสน่ห์ค่ะทุกท่านกับรถมือเดียวป้ายแดงนะคะ คันนี้เป็นรถเก๋ง Ford Fiesta ค่ะ รถปี 2012 ค่ะ รถมือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงเลยนะคะ เครื่องเกียร์ดี สีสันยังดูสวยดูดีตลอดทั้งคันค่ะ เคยติดแก๊สนะคะ แต่ถอดออกนานแล้วค่ะ สามารถขับขี่ใช้งานได้ปกติ ไม่มีผลต่อการใช้งานนะคะ ภายในดูดีค่ะทุกท่าน รถสวยไม่มีชนหนัก ใช้งานได้ปกติขับขี่ได้สบายค่ะ ภาษีพรบปี 68 คันนี้นะคะ เจ้าของตั้งราคาเพียงแค่ 65,000 บาทเท่านั้นนะคะ เป็นรถยนต์เกียร์ออโต้ด้วยค่ะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าค่ะ คอนโซลสวยไม่แตกไม่ร้าวนะคะ แอร์เย็นฉ่ำ เรือนไมล์ขึ้นครบ สามารถวิ่งได้ขับงานใช้งานได้ปกติค่ะ ราคาถูกๆด้วยนะคะ สนใจดูรถได้แถวบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี ติดต่อนัดดูรถทดลองขับ หรือว่าต้องการสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิป ให้นัดล่วงหน้าอัปเดตสถานะของรถก่อนออกเดินทางนะคะ เพื่อความสบายใจควรเดินทางไปดูด้วยตนเองค่ะ แอดมินแนะนำเพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ